สกิล อะไร ข้างบน ท้ายเนี่ย หัวข้อน้อยเลย ที่ไม่เขียนที่ มันไม่เลิก รอแป๊บดูครับ โอเคครับ ครับผม ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อ่าวันนี้ผมจะมา สอนเรื่องการออกแบบแผ่นโลหะพับนะครับ ก่อนเลยนะครับก่อนเราจะไปดูเรื่องการออกแบบแผ่นโลหะพับนะครับเรามา ทำความรู้จักกันก่อนว่า แผ่นโลหะคืออะไรนะครับ แผ่นโลหะนะครับก็คือโลหะที่ขึ้นรูปเป็นชิ้น บางๆหรือหนานะครับ โดยผ่านกระบวนการทางอุตสาหกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นการรีดการหล่อนะครับ โดยวัสดุก็จะมีหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นอลูมิเนียม ทองเหลืองนะครับ ไทเทเนียมนิกเกิลดีบุก หรือทองแดงนะครับ โดย แผ่นโลหะก็เอาไปใช้ในแต่ละงานก็หลากหลายนะครับต่างแตกต่างกันไปนะครับผม ต่อไปครับจะจะเป็น วิธีการออกแบบแผ่นโลหะนะครับ อย่างแรกนะครับเราก็ต้อง เลือกวัสดุนะครับ วัสดุที่เราจะเลือกเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานที่เอาไปขึ้นรูป ใช้งานในแบบไหนนะครับจะเป็นงานเชื่อม งานที่ต้องการความทนทาน ด้านการกัดกร่อนนะครับความแข็งแรงนะครับหรือว่าจะไปเป็นรับน้ำหนักนะครับ หรือแม้แต่ต้นทุนนะครับ ส่วนความหนาก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ต้องเลือกว่าเราจะเอาไปใช้งานในด้านไหนนะครับ เพราะแต่ละงานก็ต้องการความแข็งแรงที่แตกต่างกันนะครับ ไปนะครับอ่าการออกแบบ การออกแบบเนี่ย มีหลายปัจจัยที่ต้องพิจารณานะครับ อย่างแรกนะครับ ก็จะเป็นความหนาของผนังนะครับความหนาของผนังหรือ ความหนาของเหล็กนะครับ เพราะอะไรถึง เราต้องคิดว่าเราใช้ความหนาเหล็กเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า งานนะครับ แต่ละงานก็มีความหลากหลายนะครับ เราใช้ความหนา อันนี้สำหรับงานนี้หรือใช้ความหนานี้สำหรับงานนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นงานเชื่อมนะครับ เราใช้เหล็กบางไปก็ไม่ได้ครับเพราะว่าเชื่อมทีเราอาจจะทำให้เหล็กอันนั้นเป็นรูได้นะครับ หรือแม้แต่ว่างานที่รับน้ำหนักนะครับก็ควรจะใช้ที่ เหล็กที่หนาขึ้นไปนะครับ ต่อไปนะครับคือ รัศมีโค้งงอนะครับ รัศมีโค้งงอหรือ bend radius นะครับ รัศมีโค้งงอหรือ bend radius เนี่ย ควรจะมาคิดนะครับ เพราะว่า แผ่นพับเนี่ย เมื่อเราพับ ไปเนี่ย ส่วน ส่วนโค้งนะครับ เรา ควรจะให้มีขนาด ที่ไม่น้อยกว่าขนาด ความหนาของแผ่นเหล็กที่เราใช้นะครับ เพราะถ้าเราใช้น้อยกว่าเนี่ย มันอาจจะเกิดการแตกหักนะครับ หรือบิดเบี้ยวได้นะครับทำให้ชิ้นงานเรา เสียนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการวาง รูนะครับ และช่องหรือตำแหน่งต่างๆนะครับ เราควรจะ ให้เส้นผ่าศูนย์กลางของรูหรือช่องนะครับ เท่ากับหรือมากกว่าความหนา ของแผ่นโลหะนะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับ ถ้า สมมตินะครับ ถ้าเราเอา เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ย มาใกล้กับ ขอบ หรือ ขอบชิ้นงานเนี่ยครับมากเกินไปเนี่ย อาจจะทำให้ขอบชิ้นงานเรามีการนูนขึ้นมานะครับ เพราะว่าแรงที่กดลงไปนะครับ หรือว่าแรงที่ปั๊มลงไปเนี่ย ใช้แรงมากนะครับ อาจจะทำให้ขอบชิ้นงานมีการนูนขึ้นมานะครับ แล้วก็ ขนาดของรูหรือขนาดของ ช่องนะครับ ควรจะให้ใหญ่หรือ เท่ากันนะครับ กับความหนาเหล็กนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะเราใช้ถ้าเราใช้น้อยเกินไปเนี่ย แรงที่เราจะใช้เจาะหรือแรงที่เราจะใช้ปั๊มเนี่ย มันก็จะใช้มากขึ้นนะครับ รวมถึงการ ขัดเงาหรือ อะไรก็ตามแต่นะครับมันจะใช้แรงที่มากขึ้นไป กว่าเดิมนะครับผม ต่อไปนะครับ เป็น ค่า K factor นะครับ ค่า K factor คืออะไรนะครับ ค่า K factor ก็คือ ค่าที่ใช้ในกระบวนการ ดัดของโลหะนะครับ เพื่อเอามาคำนวณความยาวของแผ่นโลหะ ในการ ตัดนะครับ ให้เหมาะสมนะครับ หรือง่ายๆคือมันเป็นค่าความเผื่อของแผ่นโลหะนี่เองนะครับ โดยค่า K factor เนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุวิธีการพับนะครับ มุมใน การพับ แต่โดยปกติเนี่ยค่าเนี่ยก็จะมากกว่า ศูนย์จุดสองห้า นะครับ แต่จะไม่เกิน ศูนย์จุดห้า นะครับผม ต่อไปนะครับเป็น bend allowance นะครับ bend allowance คืออะไรครับ bend allowance คือค่าความเผื่อเหมือนกันครับ แต่เป็นค่าความเผื่อความโค้งงอของโลหะแผ่นนะครับ เพราะเมื่อเรานำโลหะแผ่นนะครับ มาดัดโค้งงอเนี่ย โลหะแผ่นจะเกิดการยืดออกนะครับ เพราะเหตุนี้นะครับ เราจึงต้องมีค่าความเผื่อค่า การโค้งงอนะครับ ของ bend allowance ไว้นะครับ เพื่อให้ได้ขนาดตามที่เรา ดีไซน์ไว้นะครับ อ่า ต่อไปนะครับจะเป็น สูตรการคำนวณนะครับ ค่าของ bend allowance นะครับ เราจะมี ตามข้างล่างนะครับ bend allowance นะครับ เท่ากับ พายส่วนด้วยร้อยแปดสิบนะครับ คูณ b b ก็คือมุมโค้งงอนะครับ คูณด้วยในวงเล็บ ไอ อาร์ ไอ อาร์ ก็คือรัศมีภายในนะครับ บวก K ก็คือค่า K factor นะครับ แล้วก็คูณด้วย เอ็ม ที เอ็ม ที คือความหนาของโลหะแผ่นนะครับ เมื่อเราได้ค่า bend allowance มาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็มาคิดตามสูตรต่อไปเลยนะครับ สูตรต่อไปคือ ความค่าค่าความยาวของแผ่นโลหะที่เราคลี่ออกมาแล้วนะครับ หรือว่าก็คือแผ่นโลหะก่อนที่เราจะเอาไป ดัดหรือไปพับนี่นะครับ โดยจะมีสูตรตามนี้นะครับ แอล เอฟ นะครับ ก็คือ ค่าความยาว ตอนคลี่ออกมานะครับ หรือว่า ตอนที่ยัง ไม่ได้ดัดนะครับ แอล หนึ่ง ก็คือ ความยาว หน้าแปลน จากการโค้งงอนะครับ ก็คืออันนี้นะครับผม แอล หนึ่ง ต่อไปคือ แอล สอง ก็เหมือนกันครับ บวก แอล สอง นะครับ ต่อไปเป็น บวกด้วย บี เอ นะครับ บี เอ คือเป็น allowance เองนะครับ ค่าความเผื่อการโค้งงอเองครับ ครับผมต่อไปจะเป็น bend deduction นะครับ bend deduction เนี่ย แทบจะไม่ได้ต่างอะไรกับ bend allowance เลยนะครับ เรียกได้ว่ามันเหมือนกันเลย แต่วิธีคิดเนี่ยมันต่างกันนะครับ ต่างยังไงครับ ไปดูนะครับ ต่างกันในที่ว่า bend deduction เนี่ย มีสูตรที่ไม่เหมือนกันเองนะครับ โดยสูตรของ bend deduction เนี่ย ก็คือ bend deduction เท่ากับ สองนะครับ คูณด้วยในวงเล็บนะครับ tan คูณด้วย b ก็คือมุมโค้งงอนะครับ ส่วนด้วยสองนะครับ แล้วคูณด้วย ในวงเล็บนะครับ ไอ อาร์ คือรัศมีภายในครับบวกด้วย เอ็ม ที เป็นค่าความหนาเหล็กครับ แล้วก็วงเล็บปิดนะครับ ลบด้วยพายนะครับ ส่วนด้วยร้อยแปดสิบคูณด้วย b นะครับ มุมโค้งงอนะครับ แล้วก็คูณด้วยในวงเล็บนะครับ รัศมีภายในนะครับ บวกกับค่า K factor นะครับ แล้วก็คูณด้วยความหนาของโลหะแผ่นนะครับ เมื่อเราได้ค่า bend deduction เนี่ยครับ มาแล้วนะครับ ก็ต่อไปก็เป็นสูตรการหาความยาวเหล็กอันเดิมนะครับ แต่ว่ามันจะไม่เหมือนกับ bend allowance นะครับ bend allowance จะเอาความยาวจากตัวขอบนะครับ จนถึงช่วงปลายโค้งนะครับ แต่ตัว bend deduction เนี่ยครับ จะเอาค่าความยาวทั้งหมดนะครับตั้งแต่ช่วงปลายโค้งถึงช่วงอันนี้นะครับนะครับ ดี หนึ่ง นะครับ ปลายขอบนะครับ จนถึงปลายหน้าแผ่นฝั่งหนึ่งที่โค้งไปนะครับ โดยเหมือนกันเลยครับ แค่แทนค่าสูตรเปลี่ยนไปนิดนึงครับ ก็คือ แอล เอฟ นะครับ ความยาวตอนที่ออกมานะครับ เท่ากับ ดี หนึ่ง นะครับ ความยาวหน้าแปลนนะครับ บวกด้วย ดี สอง นะครับ แล้วก็บวกด้วย บี ดี นะครับ Bend Deduction นะครับผม ต่อไปนะครับ Bend Relief นะครับ Bend Relief คือการตัดร่องสองฝั่งนะครับ ของส่วนที่เราต้องการดัดนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อไม่ให้โลหะแผ่นนะครับ เกิดการฉีกขาดและช่วยทำให้มันงอได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ โดยขนาดความกว้างของร่องนะครับ ควรมีขนาดนะครับ เท่ากับความหนาของแผ่นโลหะนะครับ และความลึกนะครับ ก็ควรจะมีขนาดเท่ากับรัศมีโค้งทั้งหน้าและในนะครับ โดยขนาดโดยรูปแบบร่องนะครับ ก็มีหลายรูปแบบนะครับ อย่างรูปแบบนี้ครับเป็น V-notch นะครับ หรือว่าร่องสามเหลี่ยมนะครับ ร่องสามเหลี่ยมเนี่ยสร้างขึ้นบนแผ่นโลหะนะครับ เพื่อที่จะถูกดัดเพื่อลดความเครียดนะครับ และช่วยให้แผ่นโลหะสามารถดัดได้สะดวกนะครับผม ต่อไปนะครับเป็น round relief นะครับ หรือร่องกลมนะครับ ร่องกลมก็มีหน้าที่ก็คล้ายๆกันกับตัว V-notch เลยครับ ก็คือลดความเครียดนะครับ แล้วก็การกระทบที่แรงเกิดขึ้นจากการดัดนะครับ ต่อไปนะครับเป็น strength relief นะครับ หรือร่องตรงนะครับ เช่นเดียวกันครับ ก็ทำหน้าที่คล้ายๆกันนะครับ คือลดความเครียดนะครับ ไม่ให้เหล็กนะครับ มีความเครียดมากไปนะครับ แล้วก็ป้องกันการยืดของเหล็กนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับที่ อาจจะทำให้ชิ้นงานนะครับ ผิดรูปผิด อะไรไปได้นะครับ ก็คือ tear relief นะครับ หรือ ร่องฉีกในนะครับ การ ดัดแผ่นโลหะโดยที่ไม่มีการตัด ร่องด้านข้างนะครับ อาจจะทำให้แผ่นโลหะนะครับ เกิดการฉีกขาด ได้ครับ และอาจจะทำให้ เครื่องที่เราใช้ดัดใช้แรงมากกว่าปกติด้วยนะครับผม ทำให้วัสดุของเราเสียหายด้วยนะครับ ก็ ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับผมสำหรับการ ทำในรูปแบบนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการสร้างแบบนะครับ การสร้างแบบวิศวกรรมนะครับผม หลังจากที่อ่าเราได้ออกแบบตัว ทรี ดี Model มาแล้วเนี่ยครับ เราก็จะต่อไปนะครับ เราก็จะสร้างแบบ สำหรับ สั่งงานการผลิตนะครับ รูปแบบเนี่ยจะรวมอยู่ในภาพฉายนะครับ เพื่อแสดงอะไรบ้างครับมีขนาด ความหนาของเหล็กนะครับ K factor ตำแหน่งการพับองศาการพับนะครับ ขนาดรูเจาะระยะรูขนาดร่องที่ใช้นะครับ แล้วก็ข้อมูลที่จำเป็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น การค่าความเรียบผิวนะครับ การ ชุบแข็งหรืออะไรแต่นะครับ โดยโปรแกรมที่ใช้นะครับ ก็จะมีอย่างเช่น AutoCAD นะครับ Inventor นะครับ แล้วก็ SolidWorks เป็นต้นนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นกระบวนการการผลิตแล้วนะครับ กระบวนการการผลิตนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเรา ก็ต้องเหล็กก่อน นะครับ เพราะว่าเหล็กเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่นะครับ เมื่อเหล็กมีขนาดที่ใหญ่เนี่ย บางงานเราอาจจะใช้ อ่าออกแบบมาเป็นขนาดชิ้นงานที่เล็ก เราก็ต้องตัดเพื่อให้ได้ขนาด ที่ใกล้เคียงนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้เราสามารถเอาไปทำงานได้ง่ายขึ้นนี้นะครับ โดย การตัดนะครับก็จะมีการตัดอยู่หลายวิธีนะครับ เครื่องตัดก็มีหลายแบบ โดยหลักก็จะมี เครื่องตัดด้วยเลเซอร์นะครับ ก็จะใช้เลเซอร์ในการตัดแผ่นโลหะนะครับ โดยสามารถตัด ได้ตั้งแต่แปดมิลลิเมตรขึ้นไปเลยนะครับ แต่ความเร็วในการตัดเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ตามความหนาเหล็กนะครับ โดยความแม่นยำนะครับ ก็จะบวกลบ ศูนย์จุดหนึ่งสองเจ็ด มิลลิเมตรนะครับผม อ่า อย่างที่บอกไปนะครับว่า เหล็กนะครับมี ขนาดที่ใหญ่นะครับ เราก็ต้องตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เพราะว่างาน บางงานที่เราต้องการเนี่ยอาจจะมีขนาดเล็กกว่า แผ่น ที่เป็นวัตถุดิบนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเครื่องตัดแรงดันน้ำนะครับ ก็ใช้พลังแรงดันน้ำสูงนะครับ พร้อมกับ มีฤทธิ์ช่วยกัดกร่อนวัสดุนะครับ สามารถตัดแผ่นหนานะครับ ได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับ แต่ความเร็วนะครับก็จะไม่ได้เร็วเท่าเครื่องตัดด้วยเลเซอร์นะครับผม แต่ก็ค่า ความเผื่อนะครับ ก็เท่ากับ เครื่องตัดด้วยเลเซอร์ เช่นเดียวกันนะครับ แต่ทั้งนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับ ตัวยี่ห้อเครื่องที่ใช้นะครับ ราคาเครื่องก็แตกต่างกันไปครับผม ต่อไปนะครับเป็นเครื่องตัดโลหะแผ่นนะครับ ในการตัดโลหะแผ่นเนี่ยทำให้เป็นรูปทรงสำหรับการผลิตจำนวนมากนะครับ จะใช้การตัดเชิงกลนะครับ การตัดเฉือนนะครับ เป็นกลไกนะครับ ก็จะรูปแบบนี้ก็รวดเร็วกว่าการตัดเลเซอร์นะครับ แต่ก็แลกมาด้วยกับ ความแม่นยำที่ ต่ำ ลงไปอีกนะครับผม ต่อไปนะครับก็เป็นการดัดการพับนะครับ การดัดนะครับ อ่าก็เป็นกระบวนการการขึ้นรูปของโลหะนะครับ ก็จะเป็นการดัด ให้ได้องศาที่เราต้องการให้ได้ตามแบบนะครับ โดยจะมี ตัว แม่พิมพ์นะครับ เป็นตัวกำหนดรูปแบบ ที่เราต้องการนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นแม่พิมพ์แบบโค้งงอนะครับ แบบรูปตัวยูหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผม ต่อไปนะครับ เมื่อเราดัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มา ตรวจสอบนะครับว่าเราได้รูปแบบหรือรูปทรงที่เราต้องการหรือเปล่า ทั้งขนาด ว่ามันตรงตามแบบไหมหรือว่า ตรงตามมาตรฐานไหม นะครับ ต่อไปนะครับเป็นการปรับแต่งเพิ่มเติมนะครับ ก็ปรับแต่งเพิ่มเติมก็จะเป็นพวก อ่าเราเอาไปเจาะรูเพิ่มไหมหรือเอาไปเจียกับไปปาดผิวนะครับ หรือเอาไปชุบแข็งหรืออะไรแล้วแต่นะครับผม ต่อไปครับการเชื่อมนะครับ อาจจะสงสัยว่าทำไมเราต้องมีการเชื่อมนะครับ ก็เพราะว่า เมื่อเราพับนะครับ เหล็กนะครับ อ่าจะมีช่องว่างนะครับหรือแกลบนะครับ ระหว่าง ช่องพับนะครับ อ่า อาจจะทำให้งานของเรานะครับอ่าไม่แข็งแรงนะครับ อาจแล้วก็อาจจะ ไม่ได้รูปทรงที่ต้องการครับเมื่อเราทิ้งไว้นานๆหรือว่าถ้าเราไม่ได้เชื่อมไว้แล้วเราเอาไปใช้งานเลยอาจจะเกิดการ ดัดหรือเปลี่ยนรูปทรงได้นะครับ ก็เลยเราต้องมี การเชื่อมไว้นะครับ คือเชื่อมระหว่างช่องนั้นนะครับ ให้เป็นเนื้อเดียวกันนั่นเองนะครับ โดยวิธีการเชื่อมทั่วไปก็ได้แก่เชื่อมติ๊ก เชื่อมมิกนะครับ สำหรับชิ้นส่วนอลูมิเนียมหรือ ทองแดงทองเหลืองอาจจะใช้การ บักกีในการเชื่อมอย่างนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นกระบวนการหลังการผลิตแล้วนะครับ กระบวนการหลังการผลิตเนี่ย ก็มีหลากหลายนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการ ตกแต่งผิวรอยเชื่อมนะครับ การ ลบคมนะครับ ลบมุมนะครับ หรือ การ การขัดผิว การปาดผิวนะครับ หรือเอาไปชุบนะครับ เอาไปชุบแข็งนะครับ หรือแม้แต่ว่าทาสีชิ้นงานก็ อยู่ในกระบวนการนี้เลยครับ ก็ เราก็ต้อง ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ
โอ้ ได้เดียวอะ มาโอ้